วันนี้มีคำถามจากแม่ค้านะครับแผงอาฟู่ครับสงสัยว่าทุเรียนที่นี่ทำไมถึงขั้วไม่หักขั้วไม่เปราะนะครับ แล้วก็ขั้วใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวเราไป ฟังคำตอบกันนะผมจะให้คำตอบว่าเป็นยังไงถึงขั้วที่เนี่ยไม่หักขั้วไม่เปราะง่าย แล้วก็ขั้วไม่เล็กนะครับ มาจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนขั้วเล็กและเปราะหักง่ายนะครับ อันนี้ก็ น้องเหมยนะครับ ที่อยากทราบอยากรู้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นสาเหตุจากอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะมีคำถามนะคะมีคำถามค่ะว่าสงสัยมากเลยไปหลายสวนแล้วถ้าเป็นทุเรียนทวายเนาะ ก้านมัน ขั้วมันจะกรอบแล้วก็จะเสียหายหนักมากเลย
ครับ
เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็นต้นเตี้ยหรือต้นสูง
ครับ
คือเสียหายหนักมากเหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่นี่คือดูแล้วคือไม่เสียหายเลย
ครับ
ไม่เสียหายเลยนะคะ
ครับ
เพราะถ้าเสียหายคือก็คือที่ตัดลงมาแล้วก็คือแบบหัก
หักตรงนี้นะหักตรงขั้วนี้ใช่ไหมง่ายนะ
หัก หักใช่ค่ะหักตรงขั้วใช่ค่ะ
ตัดตรงนี้ง่ายง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ
อัน
คือแต่อันนี้คือแบบว่ายังอยู่สมบูรณ์เลยแบบเนี้ยค่ะอันนี้
ครับ
คือทำยังไงคะให้มันได้แบบนี้
อ่
อยู่ที่อะไร
อันนี้นะแม่ค้าถามผมว่าขั้วทำไมที่นี่ไม่หักไม่เปราะขั้วเป็นปกตินะครับ มีอยู่ หลายสาเหตุนะครับ การที่ทำให้ทุเรียนขั้วเปราะนะหนึ่งการใช้สารแพคโคบิวทาโซนเยอะนะครับ การใช้สารเยอะ พอใช้สารเยอะเนี่ยรับโดนกระสอบนิดเดียวก็หักลมพัดนิดเดียวก็ขั้วหลุดนะคือว่าเปราะง่ายนะเมื่อใช้สารแพคโคบิวทาโซนเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราใช้จิ๊บเยอะๆนะครับ พอใช้จิ๊บเยอะเนี่ย ขั้วจะยาวพอขั้วยาวก็จะหักง่ายนะครับมีอีกกรณีหนึ่งครับ อันนี้ใช้สารปกตินะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ข้อดีคือ ทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันขั้วไม่เปราะนะครับขั้วจะแข็งเป็นทุเรียนปกติ ดูว่าจะไม่ใช่ทุเรียนทวายนะครับ ทุเรียนดูว่าจะไม่ใช่ทุเรียนใช้สารนะครับ ไม่ใช่ใช้สารพิโก
อันนี้เหมือนปกติมากเลยมันปกติมากเลยคือแบบก้านไม่อ่อนแล้วก็แข็งนะคะเพราะถ้าที่อื่นเนี่ยคือแบบ
เหมือนปกติ ใช่แข็ง ไม่อ่อนแข็งครับ
ก้านก็คือแบบจะเล็กขั้วเล็กด้วยแล้วก็คือไม่แข็งแรงเลยคือ
เล็ก ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งที่ตัดมาคือจะเสียหายประมาณเกือบตันเหมือนกันฮะ
อ๋อ
ซึ่งค่อนข้างเสียหายเพราะว่าไอ้ถ้าเกิดว่ามันขั้วหักแล้วเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะแบบส่งออกได้นะคะเพราะว่าหนึ่งเราต้องติดขั้วเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
หนึ่งต้องติดขั้วสองคือการเน่าเสียเนี่ยมันเน่าเสียง่ายมาก
ง่ายง่ายใช่
ใช่ค่ะคือเอาไปนี่คือเป็นของเสียเลยเพราะว่าเราเคยเอาไปแล้ว
ครับ
แล้วมันเสียหาย
ครับ
เน่าเน่าหมดเลยที่เป็นขั้วหักดังนั้นคือเราก็เลยว่าเออถ้าเป็นขั้วหักคือเราเอาไปไม่ได้แต่ทีนี้เวลาเราซื้อในสวนอะเราต้องเอามาหมดไงคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเวลาเราอันนี้คือแบบอยากให้ผู้ใหญ่ให้ความรู้กับทางชาวสวนเนาะ
ครับ ข้าวสวนครับ
เพื่อจะได้ป้องกันตรงนี้คือช่วยเหลือกันทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วย
ครับ ก็ขายครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็กรณีครับ ขอสรุปว่า ผมครับว่าตอบว่าการใช้สารเยอะครับใช้สารไมโครเบทรอนเยอะจะทำให้ขั้วเล็กขั้วเปราะ แล้วก็ที่ตัดลงมาเนี่ย50%เลยขั้วจะหักถ้าขั้วเล็กนะครับแต่อันนี้ที่ตัดมาเนี่ยนะ
สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ไม่หักเลยนะไม่หัก
สมบูรณ์ ไม่หักเลยไม่หักเลยเรียกว่าไม่หัก
ผมกล้าการันตี
นี่ขนาดว่าคือแบบต้นสูงมากนะคะต้นสูงมากแต่ไม่เสียหายเลย
ต้นสูงใช่ต้นสูง ไม่จะหายครับ
อย่างเราเนี่ยเราเคยไปตัดต้นเตี้ยนะคะต้นประมาณสัก8 ถึง 10 ปีประมาณนี้คือต้นเตี้ยถือว่าต้นเตี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ยังขั้วหักแบบหักเยอะมากหลายวันหนึ่งวันหนึ่งคือหลายร้อยกิโลค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็ครับยืนยันครับการใช้สารเพคโคบิทาโซนเยอะนะครับพอใช้สารเพคโคจะทำให้ขั้วเปราะนะขั้วเกรียมนะครับทำให้หักค่อนข้างจะหักง่ายครับอันนี้ก็ใช้สารนะครับแต่ใช้ไม่เยอะแล้วก็ทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับคือจะทำให้แม่ขั้วนี่ไม่เล็กนะครับขั้วจะเป็นปกติเหมือนกับไม่ใช้สารนะครับ ขั้วแข็งครับปกติ
ขั้วแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ นี่คือการใช้สารเยอะๆครับขั้วเปราะแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้ต้นอันตรายด้วยนะต้นอ่อนแอเมื่อการใช้สารเพคโคบิทาโซนเยอะๆนะครับ ครับก็ขอบคุณครับน้องหมวยบอลครับ
ขอบคุณ ผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะที่ให้ความรู้นะ
ที่ครับที่ ครับผมการใช้สารเยอะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่นี่นะ บริษัทนี้ทำงานดีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
การที่ว่าจะเสียหายค่อนข้างจะแทบจะไม่มีครับขั้วหักนี่ แทบหาไม่ได้เลยที่ผมยืนดูนะครับอันนี้ก็กำลังตัดมีดสุดท้ายนะครับนี่สภาพทุเรียนมีดสุดท้ายนะครับ ครับ ยืนยันนะครับการใช้สารเพคโคเบตาโซนเยอะๆนะครับ ที่ทำให้ขั้วเปราะครับ ขั้วเปราะขั้วเตรียมดอกง่ายหักง่ายการตัด การทำงานครับ โดยใช้สารเพคโคเบตาโซนเยอะๆนะครับจะทำให้ ขั้วเล็กเปราะหักง่ายครับขนาดลูกขนาดนี้ลูกนี้ประมาณ5 กิโลกว่าขั้วจะนิดเดียวครับถ้าประมาณนิ้วก้อยขั้วเปราะบางง่ายครับการที่เราใช้สารเพคโคเยอะๆ กับทุเรียนนะครับ ถ้าต้นมีความพร้อมมีความสมบูรณ์เราไม่ต้องใช้สารเพคโคเบตาโซนเยอะนะครับนะ เพราะว่าสารเพคโคเบตาโซนนะครับ ถึงแม้จะเป็น ลูก ใหญ่ลูกขนาดไหนก็ตามที่เราใช้สารเพคโคเยอะๆนะครับนะขั้วจะเล็กนะ นิดเดียว ทำให้ขั้ว หักง่ายครับเปราะบางหักง่ายลมพัด นะครับขั้วสั้นนะครับการที่เราใช้เยอะๆขั้วจะสั้นอันนี้ขั้วปกติครับ ท่านดูนะครับ เสมอกันหมดครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ขั้ว เท่ากันหมดครับ ครับมาดูทุเรียนที่ขั้วปกตินะครับนะขั้วปกตินี่ครับนะ ขั้วจะยาวขั้วจะใหญ่ถึงแม้จะเป็นลูกใหญ่นะครับนะครับลูกใหญ่ลูกประมาณ5 กิโลกว่า ครับขั้วปกติขั้วยาวนะครับ อันนี้คือโดนสาร ไม่เยอะนะครับมาดูโดนสารที่เยอะๆครับ ขั้วเล็กนะครับนะขั้วเล็กเห็นครับ แล้วก็อันนี้ก็ ขั้วเล็กครับเปราะบางหักง่ายนะครับนะนี่คือ การที่เราใช้สารเยอะๆครับขั้วจะสั้นครับถ้าดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ดูตรงนี้นะครับนะถ้าขั้วสั้นขั้วยาวเนี่ยนี่รอยตัดตรงนี้ในขั้วที่ปิงหลุดตรงนี้นะครับ เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าการที่เราขั้วเปราะขั้วเล็กนะ การใช้สารเป็นโคเยอะๆครับ นะดูลักษณะนะครับ คนนิดเดียวครับสั้นนิดเดียวเปราะหักง่ายนะนี่คือการใช้สารเยอะนะครับอันนี้ปกตินะครับอันนี้เป็นปกติคือเอามาเปรียบเทียบไปดูครับนะหลักฐานข้อมูลต้องให้ชัดเจนทำงาน เปราะหักง่ายนะนิดเดียว แค่ประมาณนิ้วหนึ่งแต่อันนี้ยาวนะครับปกติจะยาวอย่างนี้นะครับที่เราใช้สารมาเยอะ นะครับผม หักง่ายครับเปราะบางเล็กถึงแม้จะเป็นลูกใหญ่ลูก5 กิโลอย่างนี้นะเห็นไหมขั้วสั้นนิดเดียวนะ ครับผม ขั้วปกตินะครับ แต่มาเปรียบเทียบตั้งใกล้กันนะครับ อันนี้สั้นนะครับ สั้นนิดเดียว อันนี้ยาวแต่เล็ก ครับ อันนี้ก็สั้นนิดเดียวนะครับลูกเท่ากันลูกประมาณ4 กิโล ลูกนี้ก็5 กิโลนะ เปราะบางหักง่ายนะครับนี่ขั้วธรรมดาปกติ นี่ยาว ครับ